หนูก็บอกเขาว่าญาติคะเยี่ยมข้างในห้องแยกไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนไข้ติดเชื้อเขาก็ถามขึ้นมาเลยว่าเมื่อกี้ใครว่าภรรยาผม
โอเคเดินไปที่หลังนะมีการพูดคุยแล้วตบแบบนี้ฮะตบแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห
น้องเนี่ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลครั้งแรกคือ3 ธันวาคมปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ด้วยอาการคือ
มีไข้สูงแล้วก็มีก้อนที่คอหมอเขาระบุว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองโต
ค่ะ
เขาก็รักษาไปจนถึงคืนวันที่4น้องมีอาการคันเหมือนไฟฟ้าช็อตตามปลายมือปลายเท้าแล้วก็ชายุบยิบยิบยิบตามตัวแต่เราไม่รู้ว่าเขาให้ยาอะไรแล้วก็มีอาการปวดท้องเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหายใจก็ไม่ได้ทุรนทุรายลงไปนอนดิ้นแบบนอนก็ไม่หลับเขาก็ให้ทางแฟนเขาไปแจ้งก็ยังไม่มีหมอขึ้นมาเขาบอกให้รอดูอาการเขาทนไม่ไหวแล้วเดินออกมาหน้าวอร์ดเลยเขาจะตายเขาบอกเขาจะตายเขาต้องแพ้ยาแน่ๆเลยเขาพูดอย่างนี้พอดีหมอเวรมาพอดีเขาก็บอกกลับมาว่าวิตกกังวลไปเองหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า
จากโรงพยาบาลที่1มาโรงพยาบาลที่2คุณหมอวินิจฉัยว่าเป็นอะไรคะตอนนั้น
ตับอักเสบค่าตับสูงสามารถตับวายได้แล้วก็ลำไส้อักเสบตาเหลืองตัวเหลืองแล้วมือที่มันขึ้นผื่นแดงก็กลายเป็นดำปากก็เริ่มพองไหม้บวมตัวบวมไปหมดปิดตาปิดปากแต่มือค่อยๆเป่งเป็นผู้พองน้ำเหลืองออกตลอดเวลาเขาก็ดูดดูดออกดูดออกทุกๆครึ่งชั่วโมงอ่ะถ้าไม่ดูดออกน้องจะปวดน้องจะทรมานมาก
เป็นแบบนี้จริงๆโดยหลักการคือต้องหยุดยาเวลาที่เราเห็นผื่นเนี่ย พวกนี้ไม่ได้เป็นเฉพาะผื่นที่ผิวหนังธรรมดา พวกอวัยวะเยื่อบุภายในเนี่ยก็เป็นด้วย ก็จะมีอย่างเงี้ยก็คือจะมีการอักเสบของอวัยวะภายในด้วย
การแก้เรื่องของการหยุดยานะผมเชื่อว่าหมอเขาหยุดยาให้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะเพราะว่าเขารู้เขาก็ต้องหยุดยา ส่วนการรักษาต่อจากตรงนั้นเนี่ยมันคือการรักษาแบบประคับประคองละแล้วอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมาด้วยเพราะว่าภาวะแบบนี้ นะครับร่างกาย มันก็เริ่มมีภาวะที่อ่อนแอลงอ่ะ
ก็ยังไม่ได้ระบุชัดว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย เกิดจากอะไรกันแน่นอนดังนั้นก็อาจจะต้องดูว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อาจจะส่งศพน้องเนี่ยไปลองผ่าพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่ง
กระบวนการพิสูจน์มันต้องชัดเจนจนสิ้นสงสัยฮะจะกล่าวว่าใครผิดเพราะมันไม่ได้ทางแพ่งเดียวมันเป็นทางอาญาด้วยซ้ำไปประมาททำผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
แม่เห็นเขาทรมานตั้งแต่วันแรกจนนาทีสุดท้าย เขาทรมานเขาไม่อยากอยู่จนพ้องจากแม่ไป
ญาติอะค่ะที่เป็นผู้ชายก็คือเข้ามาเหมือนเยี่ยมคนไข้ปกติค่ะยืนอยู่หน้าห้องสักพักหนึ่งเขาก็คือเหมือนหยิบแมสเหมือนจะเข้าไปเยี่ยมด้านในห้องหนูก็บอกเขาว่าญาติคะเยี่ยมข้างในห้องแยกไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นคนไข้ติดเชื้อญาติก็เดินเข้ามาในเคาน์เตอร์พยาบาลนะคะเขาก็ถามขึ้นมาเลยว่าเมื่อกี้ใครว่าภรรยาผม
เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นคุณหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นี่คือน้องนะน้องเดินมาคุยกับผู้ชายเสื้อส้มก่อนนะอันนี้คือคนที่ถูกตบ
คนที่เดินมา
คนที่เดินมาเนี่ยนะ โอเคเดินมาที่หลังนะมีการพูดคุยแล้วตบแบบนี้ฮะตบแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับน้องปายครับเหตุการณ์ในมุมของน้องเองมันเกิดอะไรขึ้น
พูดกับญาติเขาว่าญาติคะนำเด็กเข้ามาไม่ได้นะขนาดคุณแม่คุณเป็นผู้ใหญ่อะยังติดหนักเชื้อลงปอดขนาดนี้เลยแล้วถ้าเกิดน้องติดเชื้อลงปอดอะน้องจะอาการแย่ขนาดไหนถ้าคุณต้องสูญเสียทั้งสองคนไปอะคุณรับได้หรอ
น้ำเสียงตรงนี้น้องพูดในลักษณะแบบนี้หรือว่า ดังกว่านี้
หนูพูดในลักษณะที่ดังกว่านี้ค่ะเพราะส่วนตัวหนูคิดว่าถ้าเราได้มีการพูดคุยกันไปแล้วรอบนึงอะค่ะแล้วญาติยังพาน้องเข้ามาเรามองว่าญาติอะค่ะยังขาดความตระหนักรู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้อะค่ะกับตัวเด็กกับตัวคนอื่นๆที่ติดเชื้อโรคเนี้ยมันร้ายแรงขนาดไหน
น้องปลายจะเอายังไงต่อไปครับ
หนูก็จะให้ดำเนินตามกฎหมายอะค่ะก็อยากให้เขาได้รับโทษสูงสุดอะค่ะ
การใช้ความรุนแรงในโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดที่บอกอะ ต่อให้ยังไงก็ตามถ้าพยาบาลเขาพูดจาไม่ดีขั้นตอนเขาก็มีให้ดำเนินการ
หนูก็อยากให้แยกออกเป็น2ประเด็นนะคะก็คือประเด็นแรกอะค่ะเราผิดเราทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยเราผิดอยู่แล้วอีกมุมนึงก็อยากให้เจ้าหน้าที่ของรัฐบุคลากรทางการแพทย์เวลาที่ชาวบ้านไปตาสีตาสาคนยากคนจนไป ก็อยากให้พูดกับเขาดีๆ
น้องอายุแค่นี้เองค่ะเพิ่งทำงานได้4 ปี แล้วน้องต้องทำงานพยาบาลไปอีกกี่ปีอะคะ
ก็ต้องขอโทษคุณพยาบาลท่านนั้นด้วยนะคะเพราะถึงแม้ว่าเขาจะพูดจาไม่ดีแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายใครค่ะ
ถึงโรงพยาบาลประมาณเที่ยงถึงบ่ายหนึ่งแล้วก็ระหว่างรอตรวจก็มีการเจาะเลือดน้องไปแล้วก็เหมือนว่าเจาะเลือดแล้วยังไม่ทราบผล แล้วไข้น้องก็สูงตลอดเวลาหมอก็เลยให้น้องแอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะ
เจาะไปทั้งหมด3 รอบแต่ก็ถามหมอว่าน้องเป็นอะไร เขาบอกยังไม่ทราบสาเหตุ
ประมาณบ่ายสองเอายามาให้กินอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เช็ดตัวระหว่างเช็ดตัวน้องตาค้างหนูถามพยาบาลในวอร์ด ว่าน้องชักไหมเขาบอกไม่ชักค่ะน้องเก่งเอาไฟฉายส่องแล้วก็เท้าคางมองทั้งที่เด็กนอนตาเหลือกไม่มีสติแล้วตอนนั้นหลังจากน้องฉีดยาที่เจาะที่ขาค่ะยาแก้ชักบอกเพิ่งมาบอกว่าน้องชักแต่อาการน้องก็คือยังไม่ได้สติเหมือนว่านอนเป็นผักอะค่ะตาค้างอยู่ หลังจากนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1 ชั่วโมงน้องมีอาการท้องเสียถ่ายไม่หยุดถ่ายเหลวแล้วก็มีการอ้วกออกมาเป็นเลือดแจ้งพยาบาลพยาบาลแจ้งว่าไม่ได้อ้วกค่ะน้องกัดปากเลยมีเลือดออกมา10 นาทีต่อมาอ้วกออกมาเป็นลิ้มเลือดเต็มเตียงไปหมดเหม็นคาวเลยค่ะตอนที่เขาอยู่ระหว่างการรักษามีพยาบาลคนเดิมคนที่นั่งเท้าคางอะค่ะออกมาขอแพมเพิร์สน้องถามว่าน้องเป็นยังไงบ้างคะเขาบอกว่ารอคุยกับหมอนะคะแล้วก็หัวเราะใส่หนู
ถามหมอไหมว่าลูกเราเป็นอะไรตอนนั้น
ถามค่ะหมอบอกว่ายังไม่แน่ใจในสาเหตุถามทุกครั้งถามกับหมอทุกคนที่เปลี่ยนมาดูแล
ถึงแม้วันนี้ลูกจากไปแล้วก็ยังถามหมอหมอก็ยังไม่ตอบว่าลูกเราเป็นอะไร
ใช่ค่ะเขายังไม่แน่ใจเลยว่าเขาเป็นว่าลูกเราเป็นอะไร
อีกวันหนึ่งถัดมาสิ่งที่เรากำลังฝากความหวังไว้มันมาลายหายสิ้นไปเลยคือลูกเสียชีวิตถูกไหม
ใช่ค่ะ
แล้วคุณหมอได้แจ้งหรือยังว่าเป็นอะไร
โรงพยาบาลไม่เคยแจ้งสาเหตุที่แน่ชัดเลยว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไรเพียงแค่ลงในใบบรณบัตรว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
น้องคนหนึ่งฮะไม่สบายไปหาคุณหมอที่คลินิกแห่งหนึ่งคุณหมอจ่ายยามาให้กินครับบอกอ๋อเธอเป็นรูมาตอยด์สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมครับแพ้ยาขั้นรุนแรงนะฮะแล้วยาที่จ่ายมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับรูมาตอยด์ครับอาการมันเป็นไงลูกตอนแรก
ตอนแรกหนูเป็นไข้ไม่สบายปวดตามตัวแค่จับตัวก็รู้สึกเจ็บแล้วอะค่ะ แล้วหนูก็เข้าหาคลินิก แล้วเขาก็วินิจฉัยหนูว่าเป็นรูมาตอยด์แล้วก็ฉีดยาให้1เข็ม แล้วก็ให้ยามาทานค่ะ
คือเขาให้เรากินเนี่ยทุกวัน
ค่ะ
อาการมันเป็นยังไง
เป็นจุดตามข้อเท้าอะค่ะ แล้วก็บริเวณหน้าขาค่ะ หนูเลือดกำเดาไหลด้วยค่ะ
จากที่ไม่เคยไหลเลย
ใช่ค่ะ แล้วต่อมาก็คือตาหนูแดง เยื่อบุตาตรงบริเวณตาหนูแดงค่ะ หนักขึ้นเรื่อยๆก็คือมีไข้ติดต่อกัน7วัน แล้วพอเป็นผื่นอะเนี่ยหนูเป็นผื่นบริเวณนี้ค่ะก่อนค่ะ
อันเมื่อก่อนนี่คือไม่มีร่องรอยนี้เลยถูกไหมฮะ
ไม่มีค่ะ
คือเรียกว่าไหม้หมดเลยแล้วผมเนี่ยหลุดออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่ค่ะ หมอเขาเนี่ยก็วินิจฉัยหนูว่าหนูอาจจะแพ้อะไร เขาดูในลักษณะผื่นตรงนี้ แล้วหนูก็ไปเจาะเลือดค่ะ เขาบอกว่ามีภาวะที่จะเป็นไข้เลือดออก แต่มันยังไม่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเกล็ดเลือดมันต่ำ
หลังจากนั้นไงต่อฮะ
และหนูก็เอาใบที่หมอเขายืนยันว่าหนูอาจจะมีภาวะเป็นไข้เลือดออกเกล็ดเลือดต่ำเนี่ยค่ะ ให้เขาแต่หมอห้องฉุกเฉินเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่ดี เพราะว่าผื่นบริเวณนี้มันไม่ใช่อาการของไข้เลือดออกอะค่ะ
เราเริ่มรู้แล้วว่าเราเนี่ยแพ้ยารู้ไหมเป็นยาตัวไหนที่กินเรากลับไปถามไหม
หนูกลับไปถามที่คลินิกค่ะ
ถามว่ายังไง
ขอเขียนหน้าซอง
ว่าหน่อยว่ามันเป็นยาอะไร
ว่าเป็นยาอะไรอะไร
แล้วเขาให้เราไหม
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้
ทำไมถึงไม่ให้ฮะ
เขาบอกว่าถ้าจะเอาชื่อยาให้เภสัชโทรมาหาเขาแล้วก็ให้หมอใหญ่โทรมาหาเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่รับรู้อะไรยาเขาไม่ได้แพ้กินมาตั้งนานแล้วมาแพ้ได้ไง
คุณพ่อมีหลักฐานไหมว่าไปคุยกับหมออย่างนี้จริงๆ
มีครับที่หมอบอกลูกผมมาแพ้ยา
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับยาผม
ตัวนี้ชื่อยาว่าอะโลพูรินอลค่ะ ขนาด 100 มิลลิกรัม ใช้ในการรักษาเรื่องโรคเกาต์
ไม่ได้เกี่ยวกับรูมาตอยนะ
ค่ะ
ตัวเนี้ยอัตราการแพ้เป็นยังไงฮะ
มีสัดส่วนในการแพ้ยาประมาณ 8-10%
น้องแพ้ตัวไหน
หนูแพ้ตัวนี้ค่ะ
แพ้ตัวนี้นะฮะ น้องกินไปขนาดเยอะแค่ไหน
วันหนึ่งกิน3เม็ดอะค่ะ
มันใช้ชีวิตไม่ปกติแล้วสายตาก็สั้นลงให้ตรวจละเอียดกว่านี้หน่อยชาวบ้านบางคนเขาไม่รู้เรื่องอะไรหรอกครับให้ยากินจะให้ยาพิษเขาก็กินจะให้ยาถูกโรคเขาก็กินเพราะว่าเขาเชื่อใจหมอ
พออาการไม่ดีแน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเรียกลูกชายพาพ่อไปหาหมอเจอพยาบาลเวรเปรย์3 คนค่ะ
3 คนมีผู้ชายกี่คน
ผู้ชาย1 คน
ผู้หญิง
ผู้หญิง2หลังจากนั้นเขาก็ซักถามเราว่าจะมาอะไรตอนนี้มาตอนนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือเราไม่พร้อมมันต้องมาเวลาราชการเท่านั้นเขาบอกแบบนี้
คือเปลที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขวามือที่เป็นเบาะสีน้ำเงินนั่นน่ะตอนแรกแกนอนอยู่บนนั้นแต่ปรากฏว่าไอ้บุรุษพยาบาลคนนี้ไล่ บอกมานอนตรงนี้
ค่ะ
10 นาทีอยู่โรงพยาบาล10 นาทีเขาให้กลับเลย
ประมาณนั้นแหละค่ะ ให้กลับเลยค่ะ
ไม่ตรวจไม่ดูอะไรเลย
ค่ะ
ตี 5กว่าๆไม่ไหวแล้วเพราะคนป่วยเริ่มมีอาการอ้วกเป็นเลือดอาเจียนเป็นเลือดเราทำยังไงต่อ
กลับมาส่งที่โรงพยาบาลต่อค่ะ
ที่โรงพยาบาลไหนฮะ
สูงเนินค่ะ
สูงเนินทีนี้พอพ่อเขาป่วยหนักตอนตี 4กว่าเนี่ยเราไม่กล้าพาไปแล้วเพราะพาไปปุ๊บเดี๋ยวเขาไล่อีกเพราะเขาให้มา8
ไม่กล้า
โมง
ค่ะ
เราก็ไม่กล้าไป
ไม่กล้าไป
โอ้โหชีวิตประชาชน
ทีนี้พอคุณแม่โทรมาบอกว่าเขา refer มาจากสูงเนินมาที่มหาราชแล้วคุณหมอก็เลยเดินมาบอกว่าคุณพ่ออยู่อย่างนี้ไม่ได้ต้องไปอยู่ที่ห้อง ICU ผู้ป่วยวิกฤตขั้นรุนแรง3 ทุ่มคุณหมอได้โทรมาบอกว่าคุณพ่อไม่สู้ดีคุณพ่อภายในอวัยวะไม่มีการตอบสนอง ช่วยเหลือไม่ทันแล้วให้ญาติทำใจ
การบริการและการปฏิบัติงานของคุณหมอเนี่ยหายไป 99.99% ผมได้รับการปฏิบัติงานในความรู้สึกเพียงแค่ 0.01% เองครับพี่หนุ่มคือมีอีกหลายครอบครัวที่มีปัญหากับทางโรงพยาบาลแห่งนี้ครับเคสที่รักษาไม่ดีพอรักษาผิดบ้างอันนี้ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่เท่าที่รู้มาก็คือเยอะมากแต่เขาไม่มีโอกาสมาพูดครับ
อ๋อค่ะไม่เป็นไรค่ะตรงนั้น
แล้วทางคุณหมอเนี่ยก็พยายามพูดว่ามันเป็นเรื่องปกติ
คุณหมอก็ติดตาม ข้อมูลค่ะค่ะ
ไม่พร้อมที่จะรับฟังคนไข้เท่าที่ควร แล้วผมติดอีกประเด็นหนึ่งที่คุณหมอว่าคุณหมอเคยอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมาเนี่ย15 ปีแล้วคุณหมอเพิ่งย้ายมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้เนี่ยกำลังพัฒนากำลังทำนู่นทำนี่ยังไม่ดีอาจจะมีผิดพลาดบ้างแบบนี้คุณหมอควรมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับชีวิตคนด้วยเหรอครับมันคือการสูญเสียที่ไม่สามารถเอากลับมาคืนได้ครับท่านผอ.
โอ้ หมอว่าไม่ควรมีหรอกค่ะ
แล้วมันออกมาจากปากท่านผอ.ได้ยังไงครับผมในการชี้แจงครั้งนั้นนะครับ
อืม คือถ้าจะคุยแบบนี้คุณหมอขออนุญาตหยุดการสนทนา
ผมว่าเรื่องแบบนี้ผมเพียงรู้สึกว่าเขาเหมือนกับว่าเป็น ประชาชนชั้นสองอะแล้วเราเหมือนกับว่าพวกหมอบางทีไม่ให้ค่าพวกนี้
ก็วันที่ 21 เดือนหน้ารับปริญญาก็คือตรงกับวันตายแกวันนี้วันที่ 21 กรกฎาคมยิ่งปีหน้าก็มีแผนที่จะแต่งงานด้วยคุณพ่อไม่ได้เห็นอะไรเลยเหมือนมาส่งแล้วไปถึงเส้นชัยค่ะตายตอนจบก่อน